Hello everyone. Now we are here at Today we are gonna go to interview fifth year seniors after he came back from teaching in the school. Before interviewed, there are five topics: the first classroom management, second lesson planning, third student engagement, fourth assessment and feedback, and the last challenge in teaching. And let's meet. I would like introduce would where you to introduce yourself and where are you and are t สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวปพิชญาบุญมาชื่อเล่นชื่อสานะคะจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกดค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุกัญญามโนนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่5สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Hello, guys. I'm Snow. This is my nickname, and my name is Sawanee Manlu. Right now, I'm teach at Angsala School in Ubon Ratchathani Okay. First question is, uh, how do you control your classroom? อือโอเคเราจะให้ความสําคัญกับเด็กเป็นอันดับแรกเนาะ mm hmm. ถ้าเด็กมีความเชื่อมั่นในตัวครูเนี่ยเราก็จะควโทรลเด็กได้ง่ายนั่นเองใช่ mm hmm. เราจะเป็นเหมือนเพื่อนกันแต่ว่าเราจะสร้างจุดยืนว่าเราคือครูนะเรามีหน้าที่คือครูส่วนเธอก็มีหน้าที่เป็นนักเรียน My control in the classroom นะคะก็คือจะเป็นการควบคุมชั้นเรียนที่ใช้แรงกระตุ้นทางบวกนะคะให้กับผู้เรียนค่ะ for me for my experience I set the clear the c a r rules right listen to me raise your hand when I have the question okay the second question is what do you do if student don't listen ห m mm hmm. uh, พี่จะเงียบแล้วจะให้เด็กเนี่ยเกิดการสังเกตว่าทำไมครูถึงเงียบ ใช่ที่จะเงียบก่อนแล้วเด็กจะได้แบบตะหนักคิดว่าทําไมครูถึงเงียบเมื่อนักเรียนไม่ฟังเราก็จะทําการพูดให้เสียงดังมากยิ่งขึ้นหรือว่าการเน้นแล้วก็บางอย่างนะคะเราก็สามารถพูดออกนอกเรื่องเพื่อให้เด็กสนใจได้อย่างเช่น พรที่จะเป็นเรื่องผีอย่างเงี้ย For me yeah you know number one question right I said the career r u l e right I will say listen to me and focus the rule that I have to set with them yeah and third question is uh do you have rules for the students and what are they อ mm ืมพี่ใช้เป็น general rule เลยก็คือ,อกฎของห้องเรียนเนาะคลาสรูมห้ามนำอาหารเข้าไปกินห้ามส่งเสียงดังอะไรเงี้ยต้องมาเรียนต้องตั้งใจเรียนตรงต่อเวลาใช่พี่จะใช้แบบ g n n r r l r u u l ใช่ Yes I have the rules of student j u s t as uh, no speaker and เมื่อนักเรียนไม่ฟังนะคะหรือว่า เล่นโทรศัพท์เราก็จะทำการเก็บโทรศัพท์มาที่หน้าห้องโอเค for me I have rules like uh, attention to teacher because we must to have rules for them and then and we must to uh, we have to remind them when they don't l e s t e n we a r right โอเค the next part is s t u d e n t e n g a g e m e n t t e first question how do you make students pay attention in class พี่จะใช้เป็นแบบว่าการสนทนามากกว่าการเรียนแบบในทฤษฎีพี่จะใช้แบบว่าเป็นการใช้ที่แบบมันเรียวมันใช้ได้จริงมากกว่าที่นักคิดว่าการเรียนไปเยอะๆมันก็ลืมแต่ว่าถ้าได้ใช้จริงมันก็จะจำในสมองนั่นเองโอเค okay. เราก็จะเดินไปรบอบๆห้องนะคะเพื่อเช็คหรือว่า make sure ว่าเด็กสามารถ เข้าใจหรือว่าเรียนรู้ในคลาสของเราได้ค่ะ It's easier just gossip about director oh, oh oh just kidding for me I have to play game with them like I have activity and sometime gossip about girls Do you know the girls <Yeah. S 1> The girls are very old right Yeah and next question What activity do students like the most พี่จะใช้เกมในการถามตอบควิสเสร็จแล้วก็อะไรคาฮูดพี่พี่จะใช้เป็นเกมมากกว่าการเรียนในหนังสือแบบทฤษฎีพี่จะใช้แบบถ้าเด็กมีความสุขมันก็จะแบบทาให้การเรียนรู้ของเด็กอ่ะดะีนักเรียนนะคะก็มักจะชอบการเล่นเกมการแข่งขันหรือว่าท้าทายแล้วก็เรื่องการแย่งชิงคะแนนนะคะเด็กจะชอบมากที่สุดเลยค่ะ Wow. That's correct way. Right? This is gossip director. Oh, just kid it again. Uh I think they like to make activity about group because they have to the friend for uh, join the group, right? They don't shy, they don't be shy right like this and they have to fun with their friend. Yes. a n d the last question in my part, how do you help students when they don't understand? หลังจากการสอนของพี่เนาะพี่ก็จะมีการเช็คถามว่าอ่ะมีใครไม่ไม่เข้าใจแล้วเด็กก็จะยกมือพี่ก็จะไปะถามหรือว่าอธิบายตัวต่อต,ตัวเลยเมื่อนักเรียนไม่เข้าใจนะคะเราก็จะเน้นยำ้ำแล้วก็สอบถามรายบุคคลว่ามีใครยังไม่เข้าใจในเรื่องที่เรียนอีกหรือเปล่า Oh, for me, for me, right? If I teach about the something, I think we must to explain again when they don't understand. Like a uh, write on the board. For me, for my experience, I teach about happy meal. Right? They don't understand about vocabulary. I must to be translated in Thai by write the board like this. Okay. <laughs> No so, today I have a n question for you okay how do you check if the student understand the lesson mm hmm. พี่จะใช้เป็นการถามในบทเรียนที่พี่สอนพี่จะยิงคําถามไปอย่างเช่น this is what d y shape อันนี้คืออะไรถ้าเด็กตอบไม่ได้อธิบายไม่ได้เด็กแปลว่าเด็กไม่เข้าใจพี่จะอธิบายอีกครั้งใช่วิธีการเช็คนักเรียนนะคะเมือ่อที่นักเรียน ว่านักเรียนเข้าใจไหมใช่ไหมคะเราก็จะเช็คโดยการสร้างเอ็กซ์ไซซ์ขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มาทดสอบที่หน้าห้องเรียน For me sometimes you have to exercise one exercise two right like a worksheet for check them in class or online like this yeah Okay the next question Do you give homework and uh, how do you check it mm hmm. วิชาของพี่เป็นวิชาการเขียนเนาะพี่จะไม่ค่อยให้เด็กทําการบ้านพี่จะทำพี่จะให้เด็กเนี่ยทำในห้องมากกว่าพี่จะไม่ค่อยมีการบ้านนั่นเองอส่วนใหญ่นะคะด้วยความที่พี่สอนมัธยมก็จะไม่ค่อยให้การบ้านแล้วเด็กในยุคปัจจุบันนี้ก็จะไม่ค่อยชอบทําการบ้านสักเท่าไหร่นะคะทีนี้วิธีการเช็คก็คือให้นักเรียนทํางานในห้องแล้วเราก็จะท้ายคาบ ใช้ชั่วโมงก็จะมาเช็คงานค่ะโอ้ฮันดี้เกิลอ่า for me I will check online sometime yeah I I will I will check by messenger yeah I will tell them that uh please then about this in messenger Facebook like this I will check online sometime I check in class yeah Okay, next How do you tell student if they make mistake อืออ่พี่จะไม่มีการบอกว่าผิดนะตรงๆพี่จะเป็นการแนะนำมากกว่าว่าอ้าวอันนี้ควรทำอย่างนี้นะควรทำอย่างนั้นอย่างนี้พี่จะไม่บอกว่าผิดผิดพี่จะไม่ถามพี่จะบอกควรทำอย่างนี้นะลูกอันนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่จะเป็นการแนะนำมากกว่าโอเค thank you ครัเอาเอาเอาอ่า เมื่อนักเรียนผิดมีข้อผิดพลาดนะคะเราก็จะทําการเช็คก,ก่อนว่าผิดพลาดตรงไหนถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการพูดที่ผิดพลาดเราก็จะบอกนัาตรงนั้นเลยว่าอ่าให้ลองเปลี่ยนคําดูไหมออ oh, I will I will try to keep keep like a s u p e entire r a d y keep fighting and I will have the some snack for them and they will okay have entire and for study <laughs> yes <laughs> okay thank yeah. you yeah my part is lesson planning let's start with how do you plan your lesson mm. how uh, you พี่จะทาแผนตามหลักสูตรของอาชีวะเลยเพราะว่าพี่สอนในอาชีวะเนาะพี่ก็จะเอาหลักสูตรของอาชีวะมาเทียบแล้วก็เขียนตามของเขาแต่ว่าก็จะอัดแอปให้เข้ากับเด็กเราที่สุดนี่การสร้างแผนการสอนนะคะเราก็จะสร้างแผนการสอนก่อนเริ่มเรียน1สัปดาห์หรือว่าสร้างไว้เลยในหนึ่งเทอมนะคะเอ่อ for me right I plan my lesson to study like a uh, I happy p r a r material and activity like this yeah what is the most difficult parts of making lesson plan พี่รู้สึกว่ามันยากเพราะว่ามันยากที่ที่มันยากเนาะก็ยากอย่ ปีหนึ่งปีสี่เราจะเรียนการเขียนแผนของสพทเนาะแต่ว่าปีที่พี่ไปสอนนมันเป็นของอาชีวะพี่ก็ต้องเรียนรู้การเขียนแผนของอาชีวะใหม่ใช่มันแยกกันมันจะไม่เหมือนกันนะของสพทมันจะมีสาระมาตรฐานแต่ว่าของอาชีวะมันจะมีแค่สมรถนะรายพิชาประจําหน่วยแล้วก็จุดประสงค์แค่นั้นแต่ส่วนที่ยากที่สุดสําหรับพี่นะคะก็คือส่วนที่มันเป็นกิจกรรม เราจะออกแบบกิจกรรมมายังไงให้เด็กสามารถเข้าใจและมีความสุขในการเรียนหรือว่าทำกิจกรรมในส่วนนี้ได้ค่ะ You know it's difficult to you must to be uh decide the plan to easier and how to make them understand your plan and your lesson Do you follow lesson plan every day? พี่ใช้นะพี่พี่ใช้แค่แต่ว่าพี่ไม่ใช้หมดอย่างเช่นวันนี้วันนี้เราเขียนแผนว่าเราจะทําอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ทำขนาดนั้นมันอาจจะแบบเขียนแผนอย่างนั้นเรา,าจ,จะทําไปอย่างนี้เพราะว่าเดปให้เขากับเด็กเรามากที่สุดนั่นเองใช่บางครั้งเราก็จะต้องปรับ lesson plan ให้ไปตามสถานการณ์นะคะ I'm try I'm trying to follow plan oh, sorry I'm polite and trying to follow plan and sometimes I adjust my plan because uh, you know when the student need to eat runs they will say I'm hungry and then you must to use the time chart for tease them yeah Uh, topic teaching last and What hard part is is the the of for you? พยายามเข้าใจในตัวเด็กนั่นเองมี่รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าเราก็จะยึดว่าเอเด็กทุกคนมันควรจะเข้าใจหมดใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่แบบไม่ได้ชอบวิชาเราไงซึ่งการทําความพยายามเข้าใจเด็กนั่นแหละพี่รู้สึกว่ามันยากมากเพราะว่ามันเด็กหลายคนใช่ for me are of the past sorry sorry ละสำห my experience I think they don't understand what the teachers a y is a hard for me and you know we have to explain again yeah just like this <laughs> mm. and the second what problems do you have with students ปัญหาก็อาจจะเป็น เมื่อแบบเด็กมันมีหลายพ่อพันแม่เนาะหลายคนหลายพี่มาอยู่ด้วยกันพี่รู้สึกว่าการพูดนี่แหละบางคนอาจจะพูดแล้วเข้าใจเลยบางคนอาจจะพูดแล้วแอนตี้เราพี่รู้สึกว่ามันอ่ามันเป็นพเ o ม l e m for me I don't have anything yeah I don't have problem <Okay. S 2> And last questions how do you feel when the lesson doesn't go well พี่อาจจะ n อยนะพี่รู้สึกน o i s ถ้าถ้าพี่ทำไม่ดีแต่ว่าในระหว่างที่เราสอนอ่ะพี่เชื่อว่าตอนที่พี่สอนอะพี่ก็ทํำดีที่สุดแล้วแต่ในเมื่อถ้าเราแบบว่าเรากําหนดเป้าหมายไว้สูงถ้าเราทําได้แค่ครึ่งนึงพี่ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันน้อย ว่าเราทำอะทำทำไม่เต็มที่หรือเปล่าแต่ว่าในพี่คิดว่าในระหว่างนี้พี่พ,พ,พี่พี่เต็มที่แล้วมันก็แค่รู้สึกน้อยน้อยที่พี่ทำไม่ถึงเป้าแค่นั้นใช่ not bad because we can learn from experience if today is not good right I believe tomorrow will good the information is w e h a v i n g us to prepare in the future and uh, thank you uh, okay thank you for today after interviewing 50 year students about classroom management i learned that classroom management can be achieved through trust positive reinforcement and clear rules if students don't listen using silence or engaging story can capture their attention Creating a positive and disciplined learning environment, this thing can help me a lot in the future. Okay, after I interview a one-year senior, I learned that students will understand the lesson when they do review, exercise, This is a good way to check. Okay, uh, and then uh, for homework, you can check it online, finally, if students make mistakes, I learned that we should encourage them and say keep holding on so, so more than synthesize them. Thank you for watching. After interviewing the film year seniors on the topic of student engagement, I learned many techniques, such as teaching that emphasizes students practical experience because it makes students active and i learned that students like to play game and listening ghost stories all of this will definitely be useful to me in the future thank you from the interview on my part i learned that how to plan the lesson plan before teaching, especially materials that can make more effective to the classrooms. Making lesson plan easier is important because it can help you to control your classrooms. Making your everyday lesson plans more flexible. It can help you to deal or handle with what all the situations that isn't on your mind. This is the reflection of challenge in teaching. After we watched the interview, we realize the challenge in teaching. We know more than we think. Even if there are problems with students or problems in school, but in the end, we learn from them how to deal with it. This is the challenge. ทำงานวันอังคารกูก็ทำงานวันพุธกูก็ทำงานพาลือหัดกูก็ทำงานวันศุกร์กูไม่ทำแล้วเว้ย She say she wanna ปว b o วด in the Benzo สู้ต่อกันไปทองโล to the condo ถึงเวลาผมก็ต้องไปคำมันโดลองให้มิดคอฟฟี่มองข้าราชการบวบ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  บลับบลับบลับจบพอสัมผัยสบายรูบสึกรำบุตรสับหรุงคือสิ่งที่ภาษาแค่จะมาถุยกับะาักจับอักเนื้อไปจับอักจะจับจับจับโอ้โหเบาเฮ้ยอันสบุษกี้อันสบุษกี้อันสบุษทับบุกะคารอนตัมุงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเคียวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเฮ้ยไอ้ไอ้ชายเบาบรบบบลับบลบ